ป้าเพิ่นนะครับเนาะ ป้าเพิ่นสิเอาไปตลาดนัดอีกว่ามื้อนี้ป้า โอ้พี่น้องมาเบิ่งของบ้านเฮาเด้อครับเด้อ เนี่ยสิเอาไปตลาดพอดีเอาบักเขียมาส่งป้าเพิ่น นี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนองวรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้มีภารกิจมาตัดเขี้ยกล้วย มาเก็บบักเขีย เมื่อวานนี่เก็บบ่แล้วครับพี่น้องครับ เขี่ยกล้วยนะครับ เขี่ยบักไงตัดลงมาเพราะมันหัก สุกบ่สุกก็บ่รู้ละแต่มันหักหักลงมาใส่สายไฟครับ จำเป็นต้องจัดการ ตัดลงมาครับพี่น้องครับ บัดนี้ มือว่านนี่มาตัดหญ้า มาตัดหญ้า มาเอาอัน มาเก็บบักเขีย เอากระคู่มาคู่หนึ่ง บ่เบิด เอาบ่เบิด มันหน่วยไงบักเขียคู่หนึ่งเก็บต้นเดียว บ่พอ มื้อนี้เลยสิมาเก็บอีกครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นเอาต้นกล้วยลงก่อน ซื้อมีดมา ซื้อมีดเกาะเงากล้วยมาโดยเฉพาะเลย พอดีได้ใช้งาน นี่เดี๋ยวอีกหนึ่งต้นครับพี่น้องได้มาแล้วหนึ่งเครือ บื้อบาทนี่ สิพาไปเก็บบักเขียบาทนี่พี่น้อง ให้ว่าสวนอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ แม่ยายเรามาปลูกของไว้นี่เต็มเบิด ปวดอะเครือไอ้ข้างบักทั่วบักหยังเรา อัน บักเขียบาทนี่กะหลาย บักเขียกะหลายบักบวบก็กำลังขึ้นบ่ดู บักบวบคนบ่ได้มากกะแก่ ไอีตู ก็มี ผักบุ้งกะหลาย มีหอดผักหอม ขั้นยางบ่เบิ่งนี่เหยียบ <coughs> บักพริกก็นอนจ้อกับปานนั้นมันคนบ่เก็บกินจักเที่ย คนบ่ได้มานอนก็จ้อ บักเขือบัดเนี่ย เมื่อวานเก็บเอาอยู่นี่ต้นเดียว เต็มกะคุ อืมมื้อนี้สิมาเก็บเอาต้นนี้บัดนี้ป๊าดพุ่นต้นนึงอะพี่น้องเอ้ย บ่อึดแนวกินเด้ อีสานบ้านเฮา ว่าแต่คนบ่ขี้คร้านนะ คันคนขี้คร้านนี่ ก็ซื้อกินคือเก่าหั่นล่ะ ว่าอยู่นี่นี่บ่ได้ซื้อกินดอกซ้ำบักเขียนี่แม่เฒ่าผมเราดูเข้านี่คือหยังๆนี่ บักเขียนี่ดกแห้งพี่น้องขออภัยเด้อตั้งกล้องใหม่ก่อน โอ้ มาอยู่บ้านบ่อึดแนวกินแนวอยาก อึดแนวแต่เงินน่ะมันบ่มีรายได้นะครับพี่น้องครับ เออ รายได้บ่ทันมีอิหยังเข้าเฮามาเริ่มต้นใหม่มาเริ่มต้นอยู่บ้านใหม่ กะทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมันก็ต้องเริ่มใหม่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นว่าต้นมะเขือ นี่ เมื่อวานนี่เก็บต้นเก็บต้นนี่ มื้อนี้สิเก็บต้นนี้ บ้านนี้ บักเขือขาวก็หลายได้บัดนี้ อันนี้บักเขือเปาะบ้านเฮานี่ เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนเปียกเบิดเลยนี่ สิได้ออกไปหน้ามื้อนี่ไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ เป็นจังไดวานเขาไว้น้ำท่วมบ่ เขาก็บ่ทันได้ขึ้นปานใดอยู่ ฝนตกมาใส่อีกบาดนึง อันใดที่ อันใดที่มันขึ้นแล้วก็พอดีได้น้ำ ยาตุกว่ามีหยังมาเก็บมาให้เบิดว่าซั่น ต้นเดียวได้พี่น้องนี่ สิบ่ได้เป็นโลพุ่นติ ยายเรามาปลูกไว้ บ่อึดดอกแนวกินน่ะ ย่านตะขานนะว่า อึดแต่คนขานล่ะ กล้วยว่าซั่นลูกชายผมปลูกไว้ <coughs> มันกล้วย เปียต้นหนึ่งพี่น้อง มะเขือเรา ยายเราปลูกไว้เอามาอีกกระตาหนึ่งสิพ่อบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิบ่ได้ขายพุ่นติบัดนี้ ประกาศขายมันเหลียวมันทั่วซะบ่ เอาไปหาเลาะบ้านก็สิบ่ข้าวเดียวเบิดติ อืม สองต้น สองต้นได้บักหลายหนึ่ง สองต้นนะครับนี่ฮะเพียงแต่ต้นหนึ่งทั้งข้างพี่ ต้นทั้งข้าง เล็กๆละน้อย ผสมผสานกันไป ปลูกในป่ากล้วยเลยครับพี่น้องครับ อันนี้บักเขียใหญ่ เขียใหญ่ผ่านไป เดี๋ยวบักเขียหน่อยได้อบัดนี้ เอาบักเขียใหญ่ต้นนี้ก็มีมีหน่วยบ่นี่ มีหน่วยไหมเอ่ย ต้นนี้ มีบ่ต้นนี้ ต้นนี้ไม่มีหน่วย ปลูกสมกันเลย นี่แหละเกษตรผสมผสานของแท้คนนี้มีหอดกล้วย เห็นบ่กล้วย โอ้ บาดที่นี่หมูขาวๆได้บัดนี้พี่น้อง เราเบิ่งหมูขาวๆได้บัดแห้งหลายคักได้บัดนี้บักเขียน่ะ แม่ยายเราปลูกไว้ ผมถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งเมื่อวานนี่แต่ผมบ่ทันได้เก็บเพราะว่ามันเต็มคุก่อน เทิงผมก็มาตัดหญ้านะครับพี่น้องมาเบิ่งดู ขาวอากลากอยู่มัน นี่แหละของกินบ้านเฮาป้าถูมาหลายแต่ ปลูกใส่ปลาไปอีตูได้ตัวนี้ บักเขียขาวพี่น้องซุ่มหน่วยขาวๆสิเป็น เนี่ย เอาตานี่มาสิพ่อบ่นี่ สิบ่ได้ขี่รถเลาะหาขายบ่หลายปานนี้แม่กินน้ำหมดได้นี่ นี่นะต้นหนึ่ง นี่นะพี่น้อง เพื่อนนะต้นหนึ่งดกอากลากอยู่เพิ่น เอ้ากล้องมันคือเป็นจังซี่มันทั้งแจ้งทั้งบ่แจ้งแต่พี่น้องเอ้ยมันเป็นอีหยังวะ มันเป็นน้ำอีหยังวะ มื้อนี้ฝากพี่น้องแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมสิเก็บบักเขียแล้วก็สิเข้าบ้านแล้ว นี่แหละมาอยู่บ้านเฮาก็ได้ของกินของอยากก็พอได้กินได้อยากปลูกกินปลูกอยากนะครับ นะแม่เฒ่าผมเราเป็นคนขยันเราบ่อึดกินดอก บ่ได้ซื้อกินหรอกพระอีตุงพระอีตูข่าตะไคร้ใบบักกูดมีเบิดสุอย่างสุแนว พูดน่ะเพิ่งบักเขียบักเขือพุ่นขาวอากลากอยู่ ผมสิเก็บมื้อนี้ล่ะกำลังสิไล่เก็บ กระตาหนึ่งจักสิพ่อบ่พ่อมื้อนี้ สิบ่ได้ประกาศขายพร้อมพุ่นที่มันหลายมันหลายคักแท้พี่น้องเอ้ย ว้าถูกบ่ได้มาหลายมื้อเบิ่งดูบักเขีย ใหญ่หมดแล้ว มันสิหน่วยใหญ่ส่ำนี้ครับบักเขียซุ่มนี่ อันม้วนนี้ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งนี่ เนี่ย คือจะบักเขียข้างขวบเฮาสมัยก่อนนะป้าถูกได้ เอามาคู่หนึ่งสิพ่อเก็บบ่ล่ะนี่เก็บเบิดบ่นี่อันนี้อีกอีกพันหนึ่งเลยนี่ คนละพันนะครับพี่น้องครับ มาสวนนี่ย่าแล้วมาปลูกไว้ ปาดสุกเราก็มีด้วยบัดเด้อ พูดนะ แม่ว่าสิมาตัดหญ้าพะนะเอาคุมานำพอดีเลย ต้นนี้มีบ่นี่ พูดนะกล้วย กล้วยกับพ่อกล้วยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยห้อยเพิ่นมาตัดหญ้า น่าจะมาตัดหญ้าไปงัวนะครับพี่น้องกันนี่แหละเอาไปขายทรงนะครับนี่ ถุงละยี่สิบบาทเด้อนี่เด้อ โลนึงติแม่นี่ ถุงละหนึ่งกิโลยี่สิบบาทนะครับผม เนี่ยโอ้ยมูนี่กับพวกน่ะเก็บมา นี่แหละของบ้านเฮาก็ได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวแจกก็ขายว่าได้ใส่ยาใส่ ปุ๋ยก็จะมันใส่จากเตี้ยบุนี่ปลูกไว้แต่ย่ำได้บุ ปุ๋ย ปุ๋ยใส่ฝุ่นเสียเดียวนะครับปล่อยเลย มันก็บ่มีแมงมีหยังไปจ่อมันเด้ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับเนาะ ป้าเพิ่นสิเอาไปตลาดนัดอีกบ่มื้อนี้ป้า โอ้พี่น้องมาเบิ่งของบ้านเฮาเด้อครับเด้อ เนี่ยสิเอาไปตลาดพอดีเอาบักเขียมาส่งป้าเพิ่น นี่ของที่เพิ่นอยู่สวนอยู่หยังนะครับเนาะนี่เนาะเอาไปขาย จันทร์ถึงศุกร์ที่ตลาดนัดบ้านหนองนาคำอันนี้คือย่ายเราว่าขายสามถุงถุงหนึ่งของป้าไว้สิละ
อ๋อ
เข้าใจกันแล้วมันปะป้าเข้าใจกันแล้วเนาะ
จ้ะ
อืมอันนี้ผมกะมาส่งเธอแรกลุงไปใส่นี่
ลุงไปสวนนั่นพ่อพิชัน
โอ้โอ้ผมพันผมมีเวลาผมสิไปกับลุงอยู่ สิไปหาเบิ่งอันเกษตรอินทรีย์ยังบ้านเฮาน่ะแม่
ไปก็ แม่นไปสวน
เป็นแบบใดแบบใดให้คนเห็นว่าอุดรเฮามีเกษตรอินทรีย์แบบใด
พอ แม่นโอ้ใหญ่อีหลีแม่ไปกินว่านกับตกใจป้าดโถว่าซั่นงัวไว้
ว่า ผมไปเนี่ย
อ่างย่างไป
เอาคลิปนี่คือสิยาวเถอะเนาะบาทนี่เนาะถ่ายคลิปใส่อันใดแน่นี่
ย่างไป ขนาดหาย่างไป
อันนี้ป้ามักขิงปัก เบิ่งดูนี่เกษตรอินทรีย์หกคือหยังหยังนี่ โอ้นี่คือมักขิงว่ะ
แม่น
อันนี้คือจังอันแนวเฮาใส่ปุ๋ยใส่หยังไอ้ใส่ผักเข้าเนาะป้าเนาะ
ขี้งัวเรา ใส่ผักงามก็ตักใส่บ่ทันสิมาปิดปากมันไว้
โอ้ เฮามีหยังผสมในป้านี่
ก็ใส่สังเคราะห์แสงขี้งัวแล้วก็น้ำแล้วก็ไอ้น้ำหมักปลา
แค่นั้น น้ำมักป่าน้ำโอ
ยามนั้นเฮาก็มันมั้นได้ใส่หลายก็อันได้ใส่หลายก็กัน
ครับครับครับ
เออ
นี่ของอิน
ตุ่มซาโอผักขา
อินทรีย์ทั้งหมดเลยพุทธตุ่มซาอูโอ้ยคือถอดตุ่มเกาหลีเด้
อ่ะก็เอาเก็บไปกินเด้อ
เอ้าบ่มันเอ้ยบ่ยากหรอกคันนั่นฮู้จักหม่องบัดนี้
อ่า
นี่นะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเกษตรอินทรีย์บ้านเฮา นี่แหละผมก็เลยได้บักเขียมาส่งป้าเพิ่นสิไปขายตลาดนัดมื้อเลี้ยงครับผมพี่น้องครับ ก็สิเริ่มนั่นละป้าผมผมไปหาหมอหาหมามาเมื่อวานนี้ก็ กับยาตุกพากันไปตรวจโรคเมื่อวานนี้ก็เลย เดินเลี้ยวธุระ เจ้านี่แหละผมก็สิเริ่มลงมือละสิเริ่มไถเริ่มหยังหัวหน้าแล้วครับผม